สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
เกมเริ่มแล้วจ้า อีพวกไม่สวยทั้งหลาย มึงตานี้กูมาพร้อมกับทีมที่แย่งกันเล่น mage อีห่า มึงดู งงค่ะ จริงๆกูก็จะเล่น mage นะ แต่ว่ากูกดไม่ทันกูก็ยอมรับ กูก็เลยมาเล่นป่าแทน แต่กูก็เล่นป่าไม่เป็น กูเล่นป่าไม่เป็น กูเป็น main mage อ่ะ งงอ่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูเล่นป่าให้ เพราะว่าคนสวยอ่ะเขาเล่นอะไรก็เก่งหมดใช่ไหม พวกไม่สวยก็แย่งกันเล่น mage ไปเหอะ พวกกระเทยหัวโปกเอ้ย เกิดเร็วๆดิ เออ อีห่า กูก็รอมึงตั้งนานแหละ อีเวรนี่ อีอ้วน ไว้อีอ้วน อ้วนจริงด้วย อีอ้วนมา ฝาแฝดเวอร์ อีห่า งงอ่ะ แล้วมาดึง buff กูทำไม buff ตัวเองมีก็ไม่ดึงอ่ะ ทำไมไม่ดึง buff ตัวเองอ่ะ ไร้สาระอ่ะ ตายเร็วๆดิอีห่า กูต้องมีงานต้องทำต่อนะคะ เออ อีแมลงทับด้วย เร็วๆ รีบตายดิ ยิงเร็วๆ อีลินดิมึงก็ยิงเร็วๆสิอีห่า มึงยิงได้แค่นี้หรือไงฮะ เกิดมาเป็น carry ได้ยังไงเนี่ย งง carry ตัวเองเขายิงเร็วจะตายทำไมมึงยิงช้าจัง เออ ตายเร็วๆ ตัวนี้ต่อ แล้วอะไรอยู่บนหัว กบเหรอ เอาอะไรเอาไว้บนหัวทำไมอ่ะ งง ไม่สวยนะ คิดว่าสวยเหรอฮะ ไม่เป็น mage แท็กกลางก่อน เอาไม่เหลือให้กูเลย กูมาตีของกูต่อก็ได้วะ เออ ตายเร็วๆดิ ยังไม่จบกันอีก ทะเลาะกัน อีโกเลมแคมแดงรีบตายสิ เร็วๆดิ ตายเร็วๆดิอีห่า อีนั่นก็ลอยไปลอยมาเก่ง แม่กำลังตีอยู่นะคะ รอก่อนนะคะ แม่ยัง แม่เป็นตัว ไอ้ ไอ้ มาจากไหนอะ อีห่านึกว่าผี อีเวร อันแม่สิ เนี่ยจริงก็มาสิ มาสิ มาสิ เออ หืม ทำไมล่ะ มาสู้กูสิ แน่จริงก็มาก่อน วิ่งหนีทำไมล่ะ อีเวร เออ เอาไงล่ะ ยังไงล่ะ ยังไง ฮะ แหม มาดักพุ่ม ดักตรง ดักตีแม่อะไรเอ่ย ดูด้วยแม่คือใคร แม่คือนินจานารูโตะค่ะ แมว เป็นไงล่ะ อีห่า เก๋มาก นี่แน่ เป็นไง ทำได้ไหม ยิงไกลได้เหมือนกูได้ไหมฮะ นี่จริงก็ปาดาบสิฟอเรน แหม มาดงมาดักกู ทำเป็นเก่ง มั่น ลูกอีมั่น ลูกอีช่างมั่น อ่ะ กูลอยได้ด้วยอ่ะ เมื่อกี้เก่งอ่ะ เจ๋งอ่ะ ยังไม่จบกันอีกอีดอก คือเกมเริ่มมาขนาดนี้แหละ วาย ใครมาเห็นนะคะ ไม่ใช่ไม่เห็น ไม่เห็นนะคะ ไม่มีตาไม่กินปลาเยอะค่ะ ไม่เป็น carry ที่กินปลาได้ เป็นไง อ่ะ buff ฟ้ามาก่อนอีดอก กูตีแต่ buff ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย กว่าจะวิ่งขึ้นบนวิ่งลงล่าง buff หมดละ อ้าว first blood first blood เก่งอะ first blood ได้ยังไงอะ งง ไม่สวยเหรอ แกไม่สวยเหรอ แกโดน first blood อะ เดี๋ยวแม่กำลังไปนะคะ รอก่อนค่ะ รอกับแม่ก่อนนะคะ อ้าว แยกย้ายเก่ง อีห่า แยกย้ายเก่ง กูกำลังวิ่งขึ้นไปเลยอีเวร มาตีแมลงทับต่อก็ได้วะอีห่า นี่เนี่ยอีเวร ทะเลาะกับแมลงทับต่อให้คนอื่นเขาเล่นไปค่ะ เออ นี่เนี่ยเป็นไงล่ะอีบ้า อีเวนนี่นะคะเอากบไว้บนหัวมันไม่สวยอะงงฮะนี่เนี่ยอีเวน ทำอะไรไม่รู้เรื่อง อ่ะมาตีอีลิงนี่ต่อค่ะอีเวน หัวเขียวมันกันหมดเลยเป็นอะไรฮะนัดทีมกันมาเหรอ นี่เนี่ยอีห่าเออแกมแคมแดงด้วยค่ะแคมแดงมานี่เนี่ยอีเวนยังไง รีบตายดิ แม่มีธุระต่อนะคะรีบตายให้แม่หน่อย ตายเก่งอ่ะตายเก่งอ่ะทำไมตายกันเก่งอ่ะ แล้วข้างบนคืออะไรวันรวมญาติหรือเปล่าทำไมกองกันเยอะขนาดนั้นงงเราเรียกเราแม่ด้วยค่ะแม่เป็นเมดนะคะเออเมดด้วยสายเลือดค่ะ วายวายวายแน่จริงกูตามไม่ให้ทันวายไม่ทันวายกากมากเลยอีดอกวาย โอ้โอ้เยอะเกินเยอะเกินอีห่านี่ไหนกูสู้นะคะโอ้ยโอ้ยล้อเล่นกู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 ไม่สู้ค่ะกูไม่สู้กูล้อเล่น มันกลับบ้านก่อนค่ะอีห่า โอ้ยบวกกันเก่งเกินอีเวนต์ว่าสงครามโลกครั้งที่3บวกกันไม่มีวันหยุดเลยอีห่าแม้แต่เสาร์อาทิตย์วายตัวอะไรอ่ะอ๋ออีเพนอีห่าน่ากลัว skin ใหม่หรอน่ากลัวมากเลยอ่ะ น่ากลัวนี่นะอีห่า รอเลี้ยวลาดกูอ่ะอีเวน damage กูทั้งนั้นเลยมึงจะไปไหนคะไว้อุ้ยแวนสไตล์แล้วว่ะความหิวมันบังตายังไงดี โอ้อีอ้วนอีอ้วนปกป้องผัวเวอร์อีห่า เดี๋ยวพุ่มไหมอ๋อไปนู่นละอีเวน น้อยอ่ะมันจะตายแล้วว่าเสียดายจัง อ่ะขโมยก่อน เลิกบวกกันก่อนนะคะแม่ขอฟาร์มก่อนค่ะแม่ยังไม่แรงอะไรอะไรมึงดึงกูเหรอนี่เนี่ยอีเวนจะดึงเหรอฮะไม่ให้ดึงค่ะ เลิกบวกก่อนนะแม่ขอฟาร์มก่อนนะแม่ยังไม่มีของเลยค่ะ อ่ะตีตัวนี้ก่อน ยังไง โอ้ย คือกูรีบแรงดิ กูเบามากเลยอ่ะกูเป็น carry จริงปะ ทำไมคนอื่นเขาเล่นแล้วมันแรงแรงทำไมกูเล่นแล้วเบาเบาอีห่า เอออ่ะอุ๊ยเราเลี้ยวเลิศเลิศเหมาะกับเป็นกระเทยเล่นแน่ๆกูรู้ว่ามึงเป็นกระเทยเราเลี้ยว แล้วมึงก็ขโมยอีห่านี่ของกู ไม่เอาละนาคีอ่ะอีห่านอยอ่ะมึงมาขโมยอีตัวนั้นของกูอ่ะ ยังไงน้องเพนเจอในอีห่าดักตบมันค่ะอีผีเนี่ย ยังไงคะยังไงยังไง เออถ้าเป็นแหมนี่เนี่ยกับดักคนล้านวายเดี๋ยวกับดักแม่ไปเป็นคนล้านนะคะอีห่าล้านเหรอแกอ่ะอีเพน ช่วยไม่เอานาเขียอุ๊ยอลิเตอร์ แหลมเหรอคะแหลมเหรอคะนี่นะอีห่านี่นะอีเวนยังไงเออเอาสินี่เนี่ยโอ๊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 ยจับกูทำไมฮะหยุดจับอย่าจับกูอีเวนนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยยังไงแข็งหรอแข็งหรอแข็งแล้วไงคะเอออีห่าวาย แม่กลับมาแล้วค่ะอีดอกข้างบนกูจะไปล้างแค้นอีห่ากูจะล้างแค้นเพนอะไรหนีไปไหนคะหนีไปไหนฮะนี่นะอีเวนยังไงยังไงไม่เคยกลัวค่ะไม่กลัวอยู่แล้วมาสิมาสิแน่จริงก็มามาสิเออไม่กลัวค่ะอีห่าเป็นไงล่ะฆ่ากูเมื่อกี้ยังไงกูฆ่ามึงได้เหมือนกันค่ะเมื่อกี้กูแค่ไม่พร้อมเฉยๆเจอแน่เป็นไงล่ะอีห่า แหมบังอาจมาฆ่าฉันคิดว่าแกเป็นใครฮะเป็นผีเป็นแค่ผีเนี่ยจะมาฆ่าเทพเจ้าได้ยังไง เออขโมยป่ามันแม่งเลยอีห่าแป๊บนึงขอเคลียร์คลิปก่อนนี่นะอีห่าเออยังไงยังไงเออเอาสิเอาสิเออเอาป้อมด้วยค่ะเอาป้อมด้วยนี่แน่นี่แน่อีเวนยังไงล่ะ เออป้อมกูหายป้อมมึงก็หายค่ะอีห่าขโมยป่าด้วยเป็นไงกวาดทั้งป่าเลยอีห่านี่คือแผ่นดินของข้าเจ้าอย่าแตะนะคะกูมีใบอนุญาตบุกรุกพื้นที่ป่านะคะเออเอาสิเอามาให้หมดทั้งป่าเลยค่ะอีห่ามึงไม่ต้องเล่น กูเอาเองเออยังไงนี่ด้วยอีห่ากูจะเอาให้หมด เออทั้งป่าป่ามึงก็คือป่าป่ามึงก็คือป่ากูค่ะส่วนป่ากูก็คือป่ากูเออเนาะ <laughs> บ้าพูดคนเดียวอีบ้านี่แน่เอาให้หมดเลยอีห่า เออยังไงล่ะ นี่แน่อีเวนเออตายดิเออเอออีห่าตายสักที กูไม่ให้ป่าใครทั้งนั้นกูจะเอาหมดกูจะเอาทั้งป่าเลยทั้งแมปนี้คือพื้นที่ของข้า อย่าเพิ่งบวกกันนะอย่าเพิ่งบวกกันนะ บวกแล้วเหรอ รอก่อนสิแป๊บนึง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 ตายดิเอออีห่าแม่มาแล้วค่ะแม่มาแล้วรอก่อนอ้าวแยกย้ายกันเฉยงง ยังไงยังไง ไว้เพน กูจะฆ่าเพนกูหมั่นไส้มันมานานละอีห่า เอ้ยบังอาจฆ่ามีนะกูเจอแน่พวกเวนนี่นะอีห่าไอ้ไอ้สตันไอ้ไอ้ อีเวน กลับมาแงะไอ้เต้าบ้านี่แน่อีห่า อุ๊ยมันเอา Dark Slayer น่ากลัว อยู่แถวนี้หรือเปล่าวะอุ๊ยฟอร์เรนอยู่ข้างล่าง ยังไงดีอุ๊ยตรงกลางมีนาโดนลุมช่วยมีนาด้วย อุ๊ยกูจะไปไหนดีอะไปไหนดีเนี่ยตรงกลางก็แล้วกัน ว้ายอ้วนน่ากลัวมากอีห่า โอ๊ยโอ๊ยกลัว พี่อยู่แถวนี้ปะ นี่แน่เออไม่มีนะคะแป๊บนึงนะขอบอกฟ้าก่อนมันอาจจะหมดอุ๊ยเลนล่างเลนใครอะเลนล่างอะไปดูเลนตัวเองหน่อยดี กูไม่มีเลนเพราะกูอยู่ในป่าค่ะ อุ๊ยข้างล่างอะยังไง อุ๊ยได้เสื้อฟ้ามาแล้ว แป๊บนึงกำลังไปนะกำลังไป กำลังไป นี่นะอีห่ายังไงเอออุ๊ยกูแรงแล้วนะ ยังไงเออดูดอะไรดูดอะไรอะเออเป็นไงล่ะอีห่ากูได้คิวด้วยไม่น่าเชื่อ มีอยู่จริง ยังไงอ๋อยังไงคะเห็นนะคะงงอ่ะงงอะดิ ไปไหนหมดแล้วมาดิแน่จริงก็มาดิเออ วิ่งหนีทำไมล่ะแน่จริงก็มาสู้สิยังไงยังไงนี่นะอีห่ายังไงอะเออเออเอาสิไว้ น่ากลัวอีเพนอะ skin bug เหรอหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อะคือเกือบจะมองไม่เห็นแล้วอะ โอ๊ยโอ๊ย นี่นะอุ๊ยอุ๊ยกูได้ assist อยู่ไม่เป็นไรนี่นะอีห่าโอ๊ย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 กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายนะกูยังไม่เออเป็นไงล่ะอีห่ายังไงยังไงเออยังไม่ตายนะคะ แต่กูก็จะตายละอีห่าดูเลือดแป๊บ เอาวับหายตกใจอีห่า ยังไงต่อยังไงต่อ โอ้ยไม่เอาแล้วแยกกันหมดเลยอีห่ามันเหลือแค่2ตัวเมื่อกี้ แยกก็แยกอ่ะ เออเอาตายดิเอออีเวนข้างล่างเลนใครเนี่ยมึงให้กูมาเคลียร์อีกแล้วนะ ใครเล่น offlane วะ เอาใครเล่น offlane อ่ะออมีนะ ตกใจ ข้างล่างเคลียร์ก่อนเอออีเวนคลิปมันหน้าป้อมไอมีก็ไม่ตีลำไยลำไยเก่งอีห่าลำไยคลิปเก่งอ่ะ ตายดิเอออ่ะ อย่าเพิ่งบวกกันนะอย่าเพิ่งบวกกันนะ เคลียร์เลนก่อนนะคะโอ้ยอย่าเพิ่งบวกนะ โอ้ยเอ้ย ชิบหายแล้วกูจะเอาอีตัวนี้ก่อนนะเออกำลังไป เอาแยกละอีห่ากูฟาร์มเสร็จแล้วแยกตลอดพอกูฟาร์มนี่จะบวกอย่างเดียว อ่ะยังไงยังไง นี่ลองโดนดึงนะคะลองโดนดึงนะคะ อุ๊ยเพนเห็นนะคะวายโป๊ะนะคะโดนกับดักแม่นะคะ นี่นะอีห่าเห็นนะคะไม่ใช่ไม่เห็นไม่มีตาวิเศษนะคะ ลากมังกรออกมาก่อน เดี๋ยวมันตีมังกร วาย ใจหายเลยกูเกือบโดนดึง ยังไงยังไงเพนอยู่ไหนอะกลัวเพนอะ เดี๋ยวมันไป ตกใจอีห่านึกว่าฝั่งตรงข้ามพวกเดียวกัน
ไอ้พวกป้ามาช่วยกันตีนาคีเร็วเร็วๆนะมาช่วยกันตีนาคี
เฮ้ยตายเร็วๆดิอีห่านี่นะอีเวนเออรีบตายว้ายแก๊กมาอีห่าอย่านะคะของแม่ค่ะ มีใบอนุญาตบุกรุกหรือเปล่าโอ้ยดึงอะไรดึงอะไรนี่นะอีเวนกูแรงนะคะกูแรงแล้วนะคะนี่นะอีห่าว้ายโดนจับใครโดนจับรอเลี้ยวโดนจับหน้าชงชาน หน้าชงชานรอเลี้ยวอุ๊ยรวบอุ๊ยสวยมากสวยมากแม่อุ๊ยเก๋อุ๊ยตายหมดเลยอีห่าข้างบนด้วยระวังข้างบน อ้ายยังไงยังไงปั๊มแตกไหมแตกไหมไม่แตกไม่รู้นะครับโอ้โห กำลังมาแล้วค่ะ แป๊บหนึ่งนะขอเคลียร์ก่อน นี่อุ๊ย แม่รู้หนูอยู่ในนี้ว้ายข้างหลังเอ้ยยังไงยังไงตายไหมตายค่ะหมายถึงกูใช่กูตาย น่าเศร้าไปค่ะมือตบวังหลังของแม่ฆ่ามันเออยิงยิงยิงดิยิง flicker flicker เยี่ยมกระหม่อม flicker ยิงเออเออเป็นไงล่ะอีห่ามาฆ่าแม่ได้ยังไงงงมีนะตีป้อมอ้ายตีป้อมตีป้อมยัง เคลียร์คลิปยังไง เลนทุกเลนมีนะมีนะตายไหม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 ตายแล้วนะคะงงค่ะ ผมกลับมาแล้วครับ
น่ากลัว
มึงว่ากูจะชนะป้าตอนนี้มึงกูขี้เกียจเล่นแล้วอะมัน กูเล่นอีตัวนี้ไม่เป็นกูเล่นป่าไม่เป็นน่ะเอ้ย โมโหว่ะ ยังไงยังไง จะจบได้ไหมมาลุ้นดูสิเฮ้เฮ้เฮ้ อุ๊ยอุ๊ยแวนน่ากลัวเว้ยรถฮอกน่ากลัวมากอีดอกอีอเลเตอร์ก็เคลียร์คลิปเก่งๆเนาะอุ๊ยเลนล่างเพนอะระวังเพนนะทุกคน นาคีไหม มัวตีนาคีไหมมากองอย่างนี้ไม่มีประโยชน์นะ ทุกคนคะมาช่วยกันตีนาคีลังอัปเกรดแล้วค่ะ มาช่วยกูตีหน่อยค่ะ ตายยังตายเอออุ๊ยชื่อกูขึ้นด้วยเพราะกูสวยมากอีห่ากูเห็นนะคะเพนเมื่อกี้อยู่เลนกลาง แก๊กมาแก๊กมาเพนมาด้วย ไม่โดนค่ะอีห่ากูฆ่าเพนเป็นไงล่ะทีเดียวตายแวนด้วยอีห่าฆ่าแวนดิฆ่าแวนดิฆ่าแวนโอ้ยมันยิงกูนี่นะอีเวนยังไงยังไงโอ้ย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 ดึงกูโอ้ย ดึงเก่งอ่ะดึงกูเก่งอ่ะฆ่ามันดีเออเออเอาให้หมดเก็บหมดเก็บหมดอุ้ยรวบสวยมากสวยมากค่ะจบค่ะจบค่ะมาจบเร็วจบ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 ทานกูว่าทานมึงฟอร์เรนตัวเดียวทำอะไรพวกมึงไม่ได้หรอกเพราะพวกมึงอะแข็งแกร่งมากพวกมึงคือแบ็คพิงค์นะคือสี่ตัวเห็นไหมมึงพวกมึงคือแบ็คพิงค์รู้ไว้ด้วยพวกมึงคือแบ็คพิงค์นะเออพวกมึงเหลือสี่ตัวแล้วมันเหลือตัวเดียวแสดงว่าพวกมึงสู้พวกมึงไม่ได้เว้ยมึงต้องจบนะจบเถอะกูขี้เกียจเล่นละตีป้อมตีป้อมเร็วๆเออฆ่ามันตีป้อมค่ะ ตีป้อมนะตีป้อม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 ป้อมลุงป้อมตีลุงป้อมไม่ใช่ตีป้อมหมายถึงป้อมอย่าอย่านะคะอย่าปกป้อง carry ค่ะปกป้อง carry เอออีห่าจบได้กูว่าจบได้มึงกดตีป้อมนะกดตีป้อมกดตีป้อมนะคะเพนอ๋ออีห่า carry กูตายเลยทีนี้ใครจะตีป้อมอ่ะอีห่าเร็วๆเออเออตายไหมเพนตายไหมเอออีห่าจบแล้วจบยังจบไหมจบไหมจบจบจบเหอะเร็วๆอ้าอ้ากดตีป้อมอ้า ชนะแล้ว ไม่น่าเชื่อ ปาฏิหาริย์มีอยู่จริง กูชนะ กูชนะ กูชนะค่ะ เก่งอ่ะ คนอะไรเก่งเก่งงง